สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมก็พามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับก็แปลงนี้เป็นแปลงที่เป็นแปลง E เจ็ด นะครับก็เป็นแปลงที่อยู่พิกัดก็อยู่ที่คลองสิบหนองเสือเรานี่เองนะครับก็ห่างจากถนนเลียบคลองมาประมาณสักหกร้อยเมตรก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วครับ อ่าก็เป็นแปลงที่เลยบอกกันเลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาของแปลงนี้คุณภาพจริงๆอ่าท่านใดที่สนใจอยากจะมีบ้านสวนเกษตรเนี่ยผมมองว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่เหมาะนะครับเพราะดูจากพื้นที่แล้วเนี่ย ก็เหมาะสำหรับทำบ้านบ้านสวนเกษตร และข้อดีแปลงแปลงนี้ก็คือมีต้นไม้ใหญ่ ถ้าเราสังเกตดูดีนะครับจะมีต้นแคป่า ซึ่งสามารถยอดสามารถกินได้ก็ให้ความร่มเงาได้ ก็ เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งครับผมพามาดูนะครับก็ตอนนี้ แปลงนี้ครับก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับถ้าถัดเข้าไปด้านในหน่อยก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วครับ อ่าก็จะลากสายไฟประฟ้าไปฟ้า ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับลากสายไฟไปแล้วไฟฟ้าประปาลูกค้าก็ลากเข้าไปแล้วก็อยู่แล้วนะครับถนนด้านหน้าก็เป็นถนน สาธารณะนะครับกว้างแปดเมตรก็ที่ดินก็อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับผมพาเข้าดูที่ดินก็อย่างนี้ครับอันนี้เป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับด้านหน้าเนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งทางตะวันตกนะครับถ้าเราเห็นฝั่งนู้นนะครับ ก็ที่เราเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงด้านนั้นก็จะเป็นคลองแอน ครับก็ที่ดินก็จะอยู่ด้านนี้ถนนด้านหน้านี่ครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์กว้างแปดเมตร ที่ดินก็จะเป็นแปลงนี้เลยครับขอบเขตก็จากเสาไฟ จากเสาปูนอันนี้นะครับยาวมาจนถึงด้านนี้ครับ ความกว้างก็คือสิบห้า สิบห้าคูณสามสิบห้าเมตรนะครับ ก็เป็นที่ดินสวยอีกแปลงหนึ่งคือด้านในก็จะเห็นไหมครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับตรงนี้เป็นคลองลำรางนะครับ ก็สามารถ ใช้น้ำจากที่นี่ก็ได้นะครับในการรดน้ำทางการเกษตรได้ครับถ้าอยากจะเข้าแปลงก็สามารถวางท่อแล้วก็ปรับถมดินแล้วก็เข้าไปด้านในได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนี้ เห็นไหมครับเป็นต้นแคป่าขอบเขตก็จากเสานี้นะครับยาวไปจนถึงด้านหลังตรงนู้นเลยครับเห็นไหมครับ ตรงต้นไม้ พื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาต้องบอกกันเลยว่าเงื่อนไขพิเศษเป็นที่ดินเงินผ่อนครับเราให้ลูกค้าสามารถผ่อนได้ยาวห้าปี ดาวห้าหมื่นแล้วก็ผ่อนห้าปี โดยเงื่อนไขพิเศษนี้ครับก็ท่านใดที่อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองสักผืนนึงนะครับอยากจะทำบ้านสวนเกษตรผมมองว่าแปลงนี้เหมาะครับ แล้วก็ลูกค้าวางดาวแค่ ห้าหมื่น เนี่ยลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ได้เลยจะขุดสระน้ำวางกระต๊อบกระท่อมบ้านนอกดาวลูกค้าสามารถทำได้เลยนะครับทันทีที่ลูกค้าทำสัญญาเสร็จเนี่ยลูกค้าเข้าทำประโยชน์ในที่ดินได้เลยครับก็ต้องบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาแปลงนี้เหมาะสำหรับทำสวนไกลจากตัวเมืองไหมจากตรงนี้ไปจนถึง ตัวเมืองของหนองเสือใช้เวลาประมาณ ห้านาที จากตรงนี้ประมาณแค่สองกิโลเมตรเองนะครับก็ถึงแล้วครับจากปากซอยคลองสิบหนองเสือมาถึงที่นี่ก็ประมาณหกร้อยเมตรครับก็ผมให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับถ้าเรามองไกลๆนู่นยังเห็นรถวิ่งอยู่เลยนะครับ อ่าก็ เข้ามาได้ครับอนาคตดีเพราะว่าคลองสิบหนองเสือเนี่ยพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานี่ต้องบอกกันเลยว่าหายากขึ้นทุกทีแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีวงแหวนรอบสามตัวเมืองก็เป็นตัวเมืองใหญ่นะครับมีทั้งโรงเรียนการเคหะแห่งชาติบ้านเอื้ออาทรที่นี่มีครบหมดแล้วนะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลตำบลเนี่ยก็มีครบต้องบอกกันเลยว่าพื้นที่หนองเสือเนี่ยเป็นพื้นที่ทำเลทองจริงๆท่านใดที่สนใจนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับนำเสนอขายเนี่ยเพียงตารางวาละ ห้าพัน ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเป็นเงินผ่อนด้วยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองสักผืนอยากจะผ่อนไว้สำหรับให้ครอบครัวในอนาคตลงหลักปักฐานได้สร้างบ้านได้ผมมองว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะครับท่านใดที่สนใจนะครับสนใจขนาดที่ดินขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาพิกัดอยู่ที่คลองสิบหนองเสือโทรหาเอกได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สวัสดีครับ